สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม เฟซบุ๊ก ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม อ่า เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ถือว่าเป็น เอฟ ซี ก็ได้เนาะ เพราะเพิ่งเขามาเบิ่งเทื่อแรกเป็นปะ เอา เอาผู้ ผู้มาพ้อกันแล้วกัน อย่าถึงว่าขานว่า เอฟ ซี เลย เดี๋ยวเพิ่นสิเครียดให้ อ่า เพิ่นอยู่มุกดาหารครับ เพิ่นทักมา เพิ่นมาถามว่า หน้ายางผมนี่เพิ่งเปิดนะครับ เปิดต้นเมษา เปิดมา สามสี่ เมตรแล้ว เป็นอีหยังยางผมค่อยบ่ออก ขอแสดงเหตุแสดงผลก่อนนะครับ เจ้าเรียนตำราตำราเก่ามา ตำรานี่ ตำราเก่านี่สิเน้นความเชื่อ นะครับ เน้นความเชื่อ และการล้างสมอง ที่เน้นการบอกเล่าต่อปากต่อปากกันมา ข้อยมีการพิสูจน์คนแรก ค้นพบก็เว้าให้คนที่สองฟัง เว้าไปเรื่อยๆจนฮอดคนที่สิบ เจ้าว่าคนที่สิบมันสิเว้าคือคนที่หนึ่งบ่ คนแรกบ่ บ่ มันสิเติมแต่งเข้าไปเรื่อย หรือบ่ซั้นก็ขาดหาย ข้อยเป็นคนเรียนตำราเล่มใหม่มา เอาละ เพื่อก่อนที่หมอกสิสิหาย เจ้าเห็นหมอกบ่ ครับผม ผมอยู่จังหวัดบึงกาฬนะ ครับผม เจ้าเห็นหมอกบ่ ข้อยเรียนตำราเล่มใหม่มา ตำราเล่มเก่าอ่ะ ข้อยโยนถิ่มแล้ว ข้อยโยนเข้ากองไฟแล้ว ผู้ใดมาเว้าอีหยังข้อยข้อยฟังข้อยบ่เชื่อ แต่คันมีคนเฮ็ดให้ข้อยเบิ่งข้อยเชื่อ พิสูจน์ให้ข้อยเห็นข้อยเชื่อ คำเว้าคนลิ้นบ่มีกระดูก เว้าหยังก็ได้ อยากเว้าก็เว้า นะ คนที่เรียนตำราเอ่อตำราเล่มเก่ามานี่สิอายุประมาณห้าสิบปีขึ้น ทิฐิมานะสูง คนอย่างรุ่นข่อยอายุสี่สิบนี่ สิไปแสดงความคิดเห็นให้ให้เขาฟัง เขาสิด่าสิเว้า ว่ามึงรุ่นลูกรุ่นหลานกู มึงสิมาสอนกูได้จั่งใด มึงสิเว้าให้กูได้จั่งใด คันเจ้ารับข้อความนี้บ่ได้ เจ้าออกจากช่อง YouTube ข่อยไป ช่อง YouTube นี้จัดทำมาสำหรับคนที่ พร้อมที่สิเปิด ไขสมอง พร้อมที่สิโยนตำราเล่มเก่าถิ่ม โอเคไหม ตกลงกันตามนี้เนาะ อ่ะข่อยสิพา ไปเบิ่งต้นยางข่อยข่อยกรีดแล้วแล้วเพิ่งกรีดแล้วบางยานี่ ตำราเล่มใหม่ สิเน้นวิทยาศาสตร์มากกว่าความเชื่อ หลักความจริง สิบ่แม่นทำนองว่า โอ้ สิบ่แม่นทำนองว่าดีครับผมเหมาะสมครับท่าน เพื่อหวังสิขายของ เข้าใจความหมายที่เว้าเนาะ เออ สิเน้นว่าความจริงเป็นจั่งซั้น จั่งซี้ เออ สิบ่มี ว่าเอ้ย ไอ้พิสูจน์บ่ได้จั่งซี้บ่มี ต้องพิสูจน์ได้ทุกสถานการณ์ บอกให้คนอื่นได้เฮ็ดให้คนอื่นเบิ่งได้ นั่นคือตำราเล่มใหม่ นะครับ รำคาญผมบ่เว้าโดนละเพราะข้อย แค่อยากแสดงความคิดเห็นให้เจ้าฟังซื่อๆดอก คันรำคาญก็ปิดไปซะ บ่มีประโยชน์ ครับผม ระหว่างย่างมาพอข่อยย่างออกมานี่ขอพาเจ้ามาเบิ่งหมอกเด้อนี่ เพื่อมันเกี่ยวกับอันยางที่เจ้าเปิดสามมีดสี่มีดน่ะ มันบ่ออกอะ ข่อยเปิดมีดเดียวมันยังคือออก เขาเปิดนกคมนี่แล้วครับสวนยางมันมืด ข่อยสิพามานับเบิ่งมีดข่อย ข่อยเพิ่งเปิด ข่อยเก็บยาง นอนเห็นบ่ ข่อยขายเก็บข่อยขายไป นี่ประมาณเท่านี้ ข่อยขายไป ไว้สามรอบไปเด้ หนึ่งสอง ช่วงแรกนี่บ่นับละเพราะว่าเป็นเปิดเพื่อวางมีด ประมาณสิบมีด นะครับประมาณสิบมีด ข่อยเก็บหน้ายางต่ำ ว่ากรีดยางผ้าแรง นานยางสูงมีบ่ก็มีครับมี เพราะต้นมันต่ำเบิดแล้วผมก็ต้อง เปิด หน้ายางสูงไหม อันนี้เพิ่งกรีดนะครับยางยังย่อยอยู่ ยังบ่ฮู้ดอกว่ามันสิ ลายสิน้อยส่ำใด อันนี้ก็เพิ่งกรีดยางยังย่อยอยู่ตัวนี้สองโปรได้เลยนี่เด้อ เปิดพร้อมกันครับ เปิดพร้อมกัน รอบนี้รอบกันขายนี่หันเก็บกันรอบที่สามครับ เพิ่งกรีดครับผม ปรับปรับอยู่ เห็นบ่ ให้เบิ่งก่อนจักนาทีเลยนี่หานาทีละ เออเดี๋ยวสิตัดให้ เห็นบ่ครับเพิ่งกรีด เอ้าบ่ตรงโปซ้ำ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะแห่งอย่างแห่งอันนั้นอยู่ โอ้ยเนาะ บ่ตรงก็บ่ตรงละ ดึงเหี้ยใส่ เอาล่ะ ให้เจ้าเบิ่ง เพื่อหยังเพราะว่าตำราเล่มใหม่อ่ะ มันสอน ให้คนรู้ การใช้วิทยาศาสตร์การเกษตร มาซอยในผลิตผลิตภัณฑ์การเกษตรบ่ว่าจะเป็นยางพาราข้าวอ้อย มันสำปะหลัง ทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับการเกษตร สิใช้ วิทยาศาสตร์การเกษตรในการแก้ไขปัญหา คันเกิดปัญหาหยังขึ้นอ่ะยกตัวอย่างข้าวข่อย ผู้อื่นนี่บ่กล้าปลูก ข่อยปลูกข้าวแต่เดือนมีนา ปีหน้าข่อยก็สิปลูกแต่เดือนกุมภา เป็นหยังคือปลูกเร็วกว่าหมู่แท้ มันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งน่ะคือทนท่วมทนแล้งแล้วก็กันแมลง ข่อยทดลอง เออข้าวข่อยปลูกอยู่เขียวๆอยู่ ข่อยทดลอง ให้กับโรงงาน ใช้เวลาทดลองประมาณสามปี เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ถามว่าแพงบ่ตัวนี้ยังบ่ได้ตั้งราคาดอกแต่เขาบอกว่าน่าสิพันขึ้น เพราะว่าตัวยามันแพง เอาละ บัดนี้ นี่คือท่อน้ำยางเจ้า ถึงคิ้วเจ้าเลยนะ ท่อน้ำยางเจ้านี่ อ่ะเห็นบ่ เห็นเนาะ แล้วก็เปิดแสงอันนี้ดีกว่า แฟลชดีกว่า ปิดโคมไปมันก็จะเห็นชัด เออนี่ เนาะเออตอนนี้ เสื้อล่ากินมาฮอดนี่แล้วนี่กินมาฮอดนี่ของโปรมือข่อยนี่เด้อ วิเคราะห์วิเคราะห์ เจ้ากรีดฮอดนี่ พี่เสื้อล่ามันกินฮอดพี่ละ เจ้ากรีดจนเมื่อยมันก็บ่ออก สรุปคือเจ้าต้องกรีดเปลืองนะ ในคนอื่นเขาบอกให้ฟังแม่นบ่ ที่จริงอ่ะ ความจริงอ่ะความความจริงกับความเชื่อมันแยกแยะจากกัน เมื่อเจ้ากรีดบ่เลยสมมุติว่ามันฮอดนี่เนาะเสลา เจ้ากรีดเปลือกนะประมาณจักสองข้อมือพี่ ประมาณสองข้อมือมาฮอดพี่ ประมาณนี้มันเลยมองเทือสลากินไปแล้วนี่ เจ้าค่อยสิกรีดออก ข่อยสิฮู้ได้จั่งใดข่อยบ่จำเป็นที่จะต้องไปยืนย่างอยู่สวนเจ้าดอก เจ้ากรีดหน้ายางอะมันสิแข็งมันสิสู้มือมือเจ้า สู้มีดเจ้า ดึงปึ๊ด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 พุ่นละ ไปไม้แป้นปีดพุ่นละเจ้ากรีด มื้อนี้เจ้ากรีด มื้ออื่นเจ้าก็กรีดอีก ก็แข็งอีก มันสิบ่มีไผบอกเจ้าเลย ว่ามันเกิดขึ้นจากหยัง มันสิมีคนมาเว้าข้างหูเจ้า โอ้ยเปิดไปโลดเดี๋ยวมันก็ออกดอก กว่ามันสิออกบางเทื่อลงเป็นคืบพุ่น แม่นบ่ ที่จริงบ่แม่น วิทยาศาสตร์เขาฮู้ เขาฮู้แล้ว ว่ามันเป็นหยัง เชื้อรามันลงกิน พอมันลงหนักๆขึ้นมันก็สิเป็นราเส้นดำให้เจ้าเห็น ตอนนี้ข้อยวิเคราะห์เบิ่งว่าสวนเจ้านี่บ่ต่ำกว่า เอ่อสมมุติสวนเจ้ามีพันต้นสมมุติบ่ต่ำกว่าห้าร้อยต้นเป็นอาการที่แบบเดียวข้อยเผลอๆอาจสิเป็นถึงเจ็ดร้อยต้น อ่ะ เข้าใจบ่ง่ายๆคันเจ้าเรียนตำราเก่ามา แล้วค้านกับสิ่งที่ข้อยบอกให้เจ้าฟัง เจ้าออกจากช่อง YouTube ข้อยไปซะ มันบ่มีประโยชน์อิหยังกับเจ้าดอก อยู่ไปก็ ส่ำนั้น จักนาทีแล้วนี่ โอ้เก้านาทีละ เอ่อขออธิบาย ของเจ้าจบแล้วเนาะ เออ ของเจ้าจบแล้ว เดี๋ยวค่อย ของเจ้าจบแล้วนี่จะยัง <coughs> ของเจ้าจบแล้วบัดนี้ ของข่อยได้บัดนี้ ลูกค้า เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วกัน ที่เจ้าฟังใจคิดว่าข่อยเฮ็ดคลิปมาเพื่อที่จะมาขายของให้เจ้า ข่อยสิอธิบายให้เจ้าฟัง ส่วนข้างๆข่อยนี่ สามปีเขาค่อยฮู้ว่าข่อยใส่จัง ย่างมาเบิ่งยางข่อย ทุกอย่างนี่สวนยายจอมนี่ ทุกอย่างของเขาโอ้ยไปซื้ออยู่ร้านค้าหั่นดิ มีขายเยอะแยะ โอ้ยอยากใส่โอ้ยยาเร่งใส่อิหยังก็ใส่ตัวอยากใส่อิหยังก็ใส่ตัว ย่างมาเบิ่งจนเมื่อยเบิ่ง ข่อยสิย่างไปเบิ่งยางเขาเราเพิ่งมาซื้อของข่อยเป็นลังหนึ่ง วางเดือน วางเดือนสองเดือนของยานี่ ตอนนี้เหลือสามปุกว่าซั่นนะวะ น่าสิบ่ฮอดดอกวะ หยุดไปก่อน ครับผม มาเบิ่ง พอเราเปลี่ยน มาใส่ของข่อย เนาะ น้ำยางเราก็ออกอันนี้กรีดบาดเลยนี่ ปกติใส่น้ำยางของข่อยแล้วมันจะบ่เป็นจังซี่ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ละ เราไปใส่ เราไปใส่ยาเร่งอหย่างเราบ่ทันใจเรา เพราะว่ายาฆ่าเชื้อรามัน มัน มันออกต่อเนื่อง แต่มันบ่ออกหลายให้เจ้าเข้าใจ สมมุติว่ายาเร่งมันออกโปหนึ่งเนาะ ยาฆ่าเชื้อรามันจะออกครึ่งโป เห็นปะมีแรกด้วยนี่ ครับผม สร้างหัวแล้วเหรอ แต่ถามว่าอนาคตเป็นยังไงข่อยบ่เอาน้ำข่อยขี้ข้านน้ำไร นี่คือคนเรียนตำราเล่มเก่ามา ครับผม และอีกคนหนึ่งสวนข้างๆข่อยคือน้องลูกกับน้องแอน คันม่อนว่าข่อยบ่ได้ไปถ่ายคลิปของเขาเสื้อล่าย่าฝันว่าข่อยจะเอาน้ำยาไปให้เขา ในหัวของเขาคิดแค่เรื่องเดียวว่า ข่อยสิขายยาให้เขา ข่อยก็เลยบอกว่า ต่อไปอนาคตผมขอลั่นวาจาในช่อง YouTube ผมนี่เนาะ คันสองคนนี้หรือในกลุ่มของเขามาหาขอซื้อยากับผมผมสิบ่ขาย นะครับเพราะผมบ่ได้อยากได้เงินเขา นะครับเพื่อยืนยัน ให้คำสัตย์เลย อ่ะคันเขามาซื้อผมกะสิอัดคลิปให้ฟังและผมกะสิเว้าความนี่แหละ ตรงๆให้เลย ผมน่ะซื้อมาใช้ แต่เนื่องจากว่า ให้โรงงานเขาผลิตให้ มันผลิตหลาย คำว่าหลายของผมนี่คือละเออคือของเขาอ่ะคือสุดน้อยที่สุดแหละ คันผมบ่ซื้อเขาก็บ่เฮ็ดให้ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบกระปุก บัดนี้ผมก็ต้องมาหาคน ซอยซอย ซอยแซ่เพราะว่ากระปุกหนึ่งต้นทุนมากกับสี่ร้อยห้าสิบบาท ฮอดบ้าน ก็มาขายต่อหาร้อยบาท นะครับ อย่างย่อยเยอะครับ ข่อยก็บ่ได้คิดที่ขายนั่นเลย สมมุติว่าตอนนี้ เอ่อตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณสามสิบสี่สิบกระปุก ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้ขอเก็บไว้ขายกันเอ้ยคอยเก็บไว้ใส่ก็ได้ อืมก็เลยบ่ได้คิด เอฟ ซี บางคนทักมา ผมบ่เคยไปต่อแย่งแย่งอย่างเลยถามถามผมก็ตอบตรงๆเนาะ ต่อไปแล้วผมถามว่าเขาเจ้าที่ถามต่อบ่ก็แล้วแต่เขาเจ้าแล้ว เรื่องของเจ้าอย่างของเขาเจ้าเนาะ ผมไม่ได้สนใจดิ อืม มันเป็นสิทธิ์ของเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าที่ฟันต้นยางทิ่มขายเรื่องของเขาเจ้าแล้วเนาะ เบิ่งอย่างผมแต่ละต้น แต่ละโปแต่ละโป ครับผม อย่างแต่ละโปแต่ละโป โอเคครับ สรุปสั้นๆง่ายๆ คันเจ้าเรียนตำเก่าลาเก่ามามันแย่งเอาสิ่งที่ข่อยบอกเจ้า ออกจากช่อง YouTube ไปไปซะ อย่าอยู่โดน มันสิถือข่อยด่า โอเคปะ ขอบคุณครับ